กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้เฮงเฮงทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ตำราเรียงเบอร์นะครับ แจ็คพอต อาจารย์ ชัดดาวนะครับ ตำราเรียงเบอร์นะครับ อาจารย์ชัดดาวนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม กำลังมาแรงนะครับตำราเรียงเบอร์นะครับ ให้มานะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ เจ็ด หก ศูนย์ หก สาม หก เจ็ด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ตำราเรียงเบอร์นะครับ อาจารย์ชัดดาวนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เล็งให้ตรงเป้านะครับ หวยซองเล็งให้ตรงเป้านะครับ ให้มานะครับ ให้หลักสามนะครับ ชอบสามงวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม เด่นสามวิ่งสามลูดสามนะครับ ชอบสามจัดเลยนะครับ สอง สาม หก สาม สอง สาม หก สาม สอง สาม หก สาม นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซองเล็งให้ตรงเป้านะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ชาแนลของเราแค่สื่อกลางนะครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก สิงหาหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ตัวเดียววิ่งตัวเดียวนะครับ วิ่งตัวเดียวนะครับ ข้อมูลล่างนะครับ ให้หลักห้านะครับ เด่นห้าวิ่งห้าลูดห้านะครับ ชอบห้างวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม เด่นห้าวิ่งห้าลูดห้านะครับ สายวิ่งสายลูดชอบห้าจัดเลยนะครับ ห้า สี่ ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แคนแคนเลยนะครับท่านผู้ชม สุดท้ายท้ายสุดนะครับ โชคดีมีโชคนะครับ พรุ่งนี้รวยๆทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ เฮงเฮงหมันหมันกันทุกทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ โชคดีมีโชค กราบสวัสดีครับ